สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ zad Channel ฮะวันนี้จะมาแนะนำอัปเดตล่าสุดของแอปเป๋าตังที่ปล่อยออกมาครับ จะให้ดูว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากๆกำลังเกิดขึ้นครับ เป็นบริการที่เพิ่มขึ้นจากทางรัฐที่ทุกคนต้องสนใจมากแน่ๆเลยครับ ตามที่รัฐบาลเขารับปากสัญญาไว้ คงเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่เขาทำได้นั่นแหละครับผมเรามาดูกันนะครับ นี่คือรูปแบบเดิมๆในส่วนของแอปเป๋าตังที่เรามีอยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการอัปเดตฮะ เดี๋ยวเท็ดดี้จะให้คุณผู้ชมดูว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ และให้คุณผู้ชมสังเกตหน้านี้ให้ดีนะครับ มันมีบริการทั้งหมดอยู่ แปด รายการครับ ในส่วนของ หน้าบริการนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการอัปเดตกันเลยดีกว่า และตอนนี้เราก็ได้ทำการอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมฮะ เป็นแอปเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดครับผมเรามาดูซิมีความเปลี่ยนแปลงอะไรที่น่าสนใจเกิดขึ้นบ้างครับ ในส่วนหน้าหลักในส่วนด้านบนทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับผมในส่วนของบริการหลักๆ ที่เข้าสู่เนื้อหาต่างๆ ที่สำคัญสำคัญครับ แล้วเรามาดูในส่วนของหน้ากลาง การบริการส่วนนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ แต่สาระทั้งหมดที่ต้องการจะให้ดูครับ ก็คือในส่วนของหน้าบริการครับคุณผู้ชมฮะพอเราแตะไปในส่วนของหน้าบริการ เราจะพบว่ามีช่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลเกิดขึ้นครับผมช่องที่เก้าเลยครับมุมขวาล่างสุดครับผม ซึ่งตรงนี้ฮะน่าจะเป็นการทำให้เราซื้อสลากออนไลน์ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่พร้อมให้ใช้บริการนะครับ แต่มีอัปเดตครั้งหน้าน่าจะใช้บริการได้แล้ว ต่อไปเราอาจจะซื้อหวยในราคา แปดสิบ บาทได้ทุกคนครับ ซึ่งก็น่าสงสารพ่อค้าแม่ค้าหวยตัวเล็กตัวน้อยที่เร่ขายหวยนะครับ อาจจะต้องสูญเสียอาชีพบางส่วนจากตรงนี้ไปนะครับ แต่ก็ถือเป็นเรื่องดีของผู้บริโภคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม zad Channel ครับ สวัสดี